ใส่งามครับพี่น้องใส่งาม เอา อุ้ยฮะ อุ้ย เอาสองเต็ม เนาะ แล้วจะหลุนงามๆครับพี่น้อง นี่ สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับเนาะ อยู่ไกลไป เจอกันอีกแล้วครับพี่น้องบรรจง Family ครับมื้อนี้เจอกันตอนแรงๆคือเก่า มื้อนี้จะพาพี่น้องมาใส่เบ็ดไม้เก่าครับพี่น้องสับไม้คลิปก่อนนะครับเนาะมันคลิปที่แล้วคลิปก่อน ที่ว่าได้หลายๆครับพี่น้องครับตึกดีๆครับเนาะ นะครับไม้นี่นะครับเบ็ดยังหักเลย เรื่องงานมาวังใดๆนี่ครับก้นใส่เดือนมา เอาเบ็ดมาหา10หลังครับพี่น้อง สิพาพี่น้องสับไม้ครับ สับไม้หมองที่ผมใส่คลิปก่อนนะครับเนาะ ใส่น้ำไห้หน้านี่แหละครับพี่น้อง น้ำมันก็หน่อยลงไปแล้วครับเลาะหาไม้หลายๆไม้แล้วน้ำแห้งหมดแล้วครับบ่มีหม่องที่ใส่ละ ต่อไปก็สงสัยอาจจะได้ไปใส่ธงอ่ะพี่น้องไปใส่ธงพี่ไม้พุ่นละครับ ต่อไปก็เดี๋ยวอีกจัก 2-3 มื้อครับพี่น้องอาจจะได้ลุยธงพี่ไม้แล้วครับ พี่น้องรอติดตามไปเลยนะครับเด้อ ใส่ธงพี่ไม้มันก็เดี๋ยว อาจจะหมันก็นี่หรือว่าอาจสิบ่หมันผมก็บ่รู้กัน <laughs> เพราะว่าน้ำมันหลายแล้วครับเนาะไปถึงอ้อมอาจจะได้หลายไปถึงบ่ถึงอ้อมอาจจะบ่ได้หลายนะครับเนาะ แต่ช่วงนี้ใส่น้ำบานก่อนพี่น้องครับ ไปพี่น้องไป โอ้ยปวดหลัง นี่ครับไม้เก่าห้อง เฉียงหน้านี่แหละครับที่ผมใส่หน้าทออันนี้น้ำเศร้าไหลแล้วน้ำไหลน้อยเดียว ถ้ากินน้ำไหลแห้ง นี่แหละครับใส่ขึ้นไปพูน พาใส่ขึ้นไปตีนป้าอ้อยขึ้นตีนอบตครับขึ้นไปพุ่น ไปครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี้ มายามบ่ถือกับพี่น้องบ่ได้ไทยพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะต้องขออภัยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเช้ากันแล้วกันเนาะครับเนาะ หลังแรกนี่ถึกแล้วพี่น้อง นี่ครับผม ใส่งามครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่บ่ถึกเลยครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ถือปลาเข็ง 2-3 ตัว ปลาข้อน้อยตัวเดียวครับพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะต้องขออภัย ปลากำลังแสบครับพี่น้องรุ่นนี้ ซ้ำดำมีดดำเสียมนี่ครับ เดี๋ยวเขาไปลุ้นฟังคุณครับอันนี้ใส่ไว้หลังเดียว ใส่ไว้หลังเดียวก็ถึกเลย พูดครับไปลุ้นทั้งคุณกัน มาครับพี่น้องมาลุ้นทั้งนี้กันครับ นี่นะครับใส่กันแท่นี้แล้วก็ ใส่กันแท่ฝากอบตครับปูน เดี๋ยวลุ้นกันมั้งครับ คลิปก่อนนั่นก็ถือดีเด้พี่น้อง ตอนเมื่อคืนยังไงบ่ถือ เป็นบางมือนะครับเนาะเบ็ด บางมือก็กินดีบางมือก็บ่กิน บ่ครับบ่ถือเลย อ้าว การได้การ โอ้ถือเว้ย โอ้พี่น้อง สองแต้มครับผม ใส่งามครับพี่น้องใส่งาม กัดเบ็ดเลย เจ้ารุ่นนี้พี่น้องปลา ใส่งามๆครับ เอา ช่อนน้อย เอ้า อุ้ยฮะ อุ้ย เอาสองเต็ม เนาะ แล้วจะหลุนงามๆครับพี่น้อง นี่ 3-4แต้มแล้ว จะรุ่นสวยๆเลย ตัวนี้ก็สวยครับพี่น้อง กำลังแซ่บครับพี่น้อง ตัวนี้ ปลากำลังลงเลยล่ะครับพี่น้องปลาใหญ่ลงเบิดล่ะ เดี๋ยวถ้าตัวน้อยๆงามๆนี่แหละครับ <coughs> ปลาใหญ่ลงไปแล้วลงห้วยลงหนองแล้วล่ะครับพี่น้อง ล้มวีวีแล้ว ไปดูฝั่งนี้กัน เดี๋ยวอยู่ประมาณ 6-7หลัง8หลังนี่แหละพี่น้อง <coughs> เอาดูครับพี่น้องครับ หลังนี้ถูกครับผม นี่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  เนาะ ตัวสวยซะด้วย นี่ ว้าว ใส่งามครับพี่น้อง ใส่งามใส่งาม อ้าว ไหนวะนี่ หมายนี่ก็ปลาหลายเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยกิน มันหลึงเหียเขาใส่ดูโหดพี่น้อง บ่ถือครับพี่น้อง ก็บ่ถือ ไม้ดินหลุดอยู่นั่น เดี๋ยวผมมากูเอาครับ มันตั้งมีก้อนสามที่หลังครับ บ่ถือครับเห็นบ่ครับน้ำเลิกๆเนี่ยบ่กินเลยปลา กินแต่น้ำน้อยๆ เนี่ยบ่ถือเลยครับน้ำเลิกๆจักหน่อยบ่ถือเลย มันก็บ่ถือ ถือแค่น้ำตื้นๆนี่ บ่ถือเลยครับพี่น้อง ถือแต่น้ำหน่อยๆตื้นๆนะ อ้าว ถืออยู่เว้ยพี่น้อง ถ้าว่าตายแล้ว โอ้ใส่งามอยู่พี่น้อง ช่อนครับผม โอเคเดี๋ยวมาเก็บอึ๊บ เอาได้การอยู่ นี่ เดี๋ยวมาเก็บเอาครับ มาอีกสองหลังนี่ก่อนครับ บ่ถือครับ แล้วนี่ก็บ่ถือครับหลังสุดท้ายครับ เบิดแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมเก็บก่อนแล้วเราไปสรุปผลงานกันครับ โอเคครับพี่น้อง ยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม อะไรพอได้กินอยู่นะครับเนาะโอ้ได้หลายแต้มอยู่ครับ ตัวงามครับ แต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแต้มครับพี่น้องครับ โอ้หมานอยู่พี่น้องแต่ว่ามันโตบ่ใหญ่ครับโตพอกินพอเสียบ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องครับ มาคลิปหาอยู่หากินก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อบรรจง Family ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ โอเคครับสวัสดีครับผม ไหนปัว
ได้วะ
โอ้ยถึงจะตัวน้อยๆมันจะลูกมันไหม
จะลูกมัน
ผู้ใดมาเห็นอหย่างวะเนี่ยเด็กน้อยแล้ววะนี่ มันคนอหย่างของมันวะเนี่ย
ไปนิดหน่อย นี่มาหาตะคู่ตี
แม่นแล้ววะ สงสัยมันมาตกปลาอยู่นี่มั้ง
สารพัดแล้วมันสิ
บ่ใส่มาใส่นะปูเนี่ยปลาแลนออกนี้ยังคักเลย
ปล่อยมันเข้าที่อยู่ในนี่แหละ
โอ้ แม่นแล้วมันก็มาตกอยู่ปากท่อนี่แหละ
อยู่นี่พอดี รักถ้าพูดละ
ครับ